ครับหลังจากเมื่อคืน ฝนตก ตกหนักมากครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ติดตาม ต่อนะครับ ยายเก็บ พริก ส่วนหลังบ้านที่ได้ถ่ายไว้เมื่อวาน เก็บพริกไปส่ง ลูกค้าสั่งมาครับ กิโลวันนี้ ฮะ สั่งมากิโล
โลเอา
อืม
ว้าว สี่ห้าโลสี่โล
ครับลูกค้าสั่งบอกกิโลก็ก็ได้ครับ ประมาณสี่ห้าโล คร่าวๆ จะพอแล้วส่วนเนี่ยหรือต้องไปเอาฝั่งนู้นเนี่ย
เอาเนาะมันเป็นลูกแก่ๆไป
ฝนตกหนักครับเมื่อคืนมีน้ำขังตามร่องพริก ตกทั้งคืน
Oh my god!
เราได้มา เทไว้ก่อนครับ เทผึ่งไว้ก่อนครับ แล้วก็ไปเก็บ อีกที่หนึ่งครับข้างบ้าน
ขายมาพอยัง
ยามเช้าครับหลังฝนตก ดู ลูกมะละกอครับ ปลูกเอาไว้ ตำส้มตำครับ นี่ก็โค่นไปหลายต้นครับ ปีนี้ยังไม่ค่อยดกครับ เดี๋ยว เราไปเก็บพริกกันต่อครับ อีกที่หนึ่ง ที่ถ่ายไว้เมื่อวาน
จัง
Oh my god!
ถ่ายรูป ใบบอนครับ ที่เราได้ตัดแกงวันนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ช่วยยายเก็บพริก สักครู่นะครับ
สามเดือนก็มาเกิด เราก็ทำเลย
เราก็ได้ รอบนี้ เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปเทรวม เดี๋ยวเราจะเทรวมใส่ถุงนะครับ ชั่งกิโลดู
โอ้
นั่นนะจริงๆด้วย
เอา
หกโลกว่าห้าโลกว่าครับ
เป็นเหมือนกันเนาะ
ห้าโลเกือบสองขีดอ่ะ
แต่คนนั้นตัดสองขีด ทำได้สองขีด
หมดเลย
โลสอง
นี่ครับใส่ถุงแล้วได้ห้าโลสอง โลละสี่สิบบาทครับ พร้อมส่ง